สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ใครที่เกิดราศีธนูก็ลองเข้ามาดูดวงคุณคร่าวๆได้นะคะว่าดวงชะตาในช่วงเดือนเมษาดวงจะเป็นเช่นไรนะคะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรรวมไปถึง ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ Nunyuwadee นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ดวงชะตาบอกว่า ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้ ได้พบปะกับเพื่อนเก่านะคะ หรือมีมิตรสหาย เก่าๆ มีญาติพี่น้องเก่าๆนะคะ โทรมาหาคุณหรือเขาติดต่อมาหาคุณ หรือตัวคุณเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่า ได้ไปเยี่ยม ได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อน หรือเพื่อนมาเยี่ยมเยียนเรามาหาเรา นะคะ รวมไปถึงเป็นช่วงที่เพื่อนเยอะ นะคะ มีเพื่อนมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีการติดต่อเจรจา หรือมีการสื่อสาร มีการพูดคุยกับคนหมู่มาก เยอะขึ้น นะคะ ก็เป็นช่วงที่ ทำอะไรเนี่ยมักจะมีเพื่อนนะคะ เข้ามานะคะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เพื่อน เพื่อนติดต่อมาเยอะนะ หรือว่าเป็นช่วงที่ไปไหนมาไหนก็คือต้องมีเพื่อนขาดเพื่อนไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีธนู หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีเครือข่ายมากขึ้น มีเครือข่ายเยอะขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย ดวงบอกว่าเรื่องงานมีโอกาส ที่จะ นำบ้านเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะทำงานที่บ้านหรือ จากเปลี่ยนจากบ้านเป็นสำนักงานอย่างนี้ก็ได้ หรือทำงานที่บ้าน มีโอกาสที่จะทำงานออนไลน์มากขึ้น หรืออยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดหัวคิดหรือไอเดียต่างๆ ที่มันก่องานขึ้นมา เขาเรียกว่ามีโอกาสมีงานทำที่บ้าน นะคะ หรือเปลี่ยนจากบ้านเนี่ยเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในดวงชะตานะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานทำอะไรมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากคนรอบข้างหรือจากสังคมที่คุณที่คุณอาศัยอยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสมีเพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาข้องเกี่ยวทางการงานนะคะเพศตรงข้ามที่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเข้ามาข้องเกี่ยวทางการงาน หรือเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงานของคุณนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ดวงดาวยังบอกว่าชาวราศีธนูนะคะ คุณต้องระวังในเรื่องของคดีความ มีโอกาสมีคดีความเกิดขึ้นนะคะ หรือมีคนอิจฉา มีคนริษยานะคะ มี คนมีโอกาสถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เกิดขึ้น สุขภาพของชาวราศีธนูต้องระวังเกี่ยวกับปวดหลังปวดเข่าเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบ ทางเดินหายใจภูมิแพ้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี รวมไปถึงชาวราศีธนูดวงบอกว่ามีโอกาสย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัย ย้ายในเรื่องของที่หลับที่นอน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่หลับที่นอนนะคะ เช่นตกแต่งห้องใหม่ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนธีมห้องใหม่หรือมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่ที่ที่อยู่อาศัยไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีธนู รวมไปถึงมีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่หามีโอกาสที่จะหาเงินได้มาก คือขยันหาเงิน นะคะ หรือทำอะไรเนี่ยมันสามารถก่อเงินก่อทองเข้ามาได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือได้มากขึ้น หรือจะแปลว่า จะมีเหตุให้คุณดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเงินทอง แล้วมันได้เงินตามที่คิดตามที่หวัง มีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเพิ่มขึ้น จากที่มีช่องทางเดียวก็มีโอกาสมีรายรับ หรือมีช่องทาง รายได้เข้ามามากกว่าเดิม มากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ถ้ามีช่องทางเดียวก็มีโอกาสมีรายรับที่ที่สองเข้ามาที่สามเข้ามา เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะ ถูกถูกโกงเงิน หรือใครก็ตามที่เคยหยิบยืมเงินคุณก่อนหน้านั้นน่ะ มีโอกาสถูกโกงในเรื่องของเงินคือเขาไม่คืน ให้ใครยืมเงินมีโอกาสที่ไม่ได้คืนหรือได้คืนยากมากๆนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย มีโอกาสมีเรื่องเสียตังค์นะคะ มีมีโอกาสมีเรื่องเสียตังค์บ่อย มีญาติพี่น้องบางคนมาหยิบยืมเงินคุณก็ได้ รวมไปถึงคุณมีโอกาสเสียเงินไปกับการซื้อยารักษาสุขภาพของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีธนู ต่อมานะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของ ของผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์นะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ จะมีผู้ใหญ่ผู้ชายเข้ามาข้องเกี่ยว หรือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ หรือเขามีบทบาทมากในชีวิตคุณ รวมไปถึงคุณจะได้โชคจากผู้ใหญ่ผู้ชายด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะ มีปัญหากับคนอายุน้อยกว่านะคะ เช่นคนอายุน้อยกว่าไม่เชื่อฟัง กล้าเถียงกลับ กล้าสวนกลับ ถ้ามีลูกมีหลานลูกหลานไม่เชื่อฟัง ลูกหลานนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ รวมไปถึงถ้าเป็นในเรื่องของลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารแข็งข้อหรือเจอลูกน้องบริวารไม่ดีนะคะ ลูกน้องบริวารนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ นำความทุกข์ใจบางอย่างมาให้กับคุณนะสำหรับชาวราศีธนู หรือท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงของท่านมีโอกาสเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาชาวราศีธนูนะคะ ดวงบอกว่า คุณมีโอกาสได้โชคในเรื่องของหลักทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะ มีโอกาสได้ที่อยู่ใหม่ นะคะ หรือในบ้านใหม่นะคะ รวมไปถึง ในเรื่องของ หลักทรัพย์เนี่ยมีโอกาสที่จะ ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์แล้วมันมีโอกาสได้มาตามที่คาดหวังนะคะ ได้บ้านได้รถได้ร้านได้สำนักงานใหม่เป็นในลักษณะนี้ก็ได้ หรือได้ที่อยู่ใหม่ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ เป็นช่วงที่ ทำอะไรเนี่ยคุณจะมีเพื่อนเข้ามาข้องเกี่ยวกับกับคุณมากเป็นพิเศษหรือมีบทบาทมากนะคะ เป็นช่วงที่ มีเพื่อนเยอะหรือมีโอกาสที่จะเขาเรียกมีสังคมมาก มีมีโอกาสที่จะได้ ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆด้วยนะคะ ตัวคุณนะคะ มีโอกาสเปิดเป็นช่วงที่มีโอกาสพัฒนาตัวเองหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นช่วงที่สามารถที่จะเปิดวิสัยทัศน์ให้กับตัวเองนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อมานะคะ ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสนะคะที่จะ ท่านถ้าเป็นความรัก ท่านที่มีรักนะคะ คนรักเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีความ ใกล้ชิดกับคนรักมากขึ้น หรือคนรักให้การช่วยเหลืออยู่ข้างหลังนะคะ ทำอะไรก็จะมีคู่ครองคนรักให้การอุปถัมภ์ค้ำชู นะคะ หรือคนรักของเราเนี่ยพึ่งพาได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ คนรักมั่นคงกับเรามากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนมีคู่ หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีกิจกรรมดีๆร่วมกันกับคู่ก็ได้นะคะ ต่อมาคนโสด คนโสดช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าทิศทางความรักยังไม่ค่อยหวือหวา นะคะ คนโสดก็ความรักยังคงเรื่อยๆนะ ถ้าท่านคบหาดูใจกับใครอยู่ก็ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทิศทางความรักก็ถือว่ายังไม่เด่น ไม่โดดเด่นอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ต่อมานะคะ ดวงนะคะ ท่านใดที่รอในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงาน เช่นต้องการที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับงาน ต้องการที่จะย้ายกลับบ้านเกิด หรือกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ดวงมีโอกาสที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการโยกย้ายกลับไปยังที่เก่ากลับไปยัง ถิ่นที่เคยจากมานะคะ มีโอกาสที่จะดำเนินการสำเร็จนะคะ ดวงมีโอกาสที่จะไปได้กลับไปยังบ้านเกิด หรือไปยังถิ่นฐาน บ้านเกิดละกันนะคะ ก็ พูดวกไปวนมาวกไปวนมาหน่อยเนาะเอาสรุปง่ายๆคือท่านใดที่รอการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีโอกาสกลับไปยังบ้านนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสได้เดินทาง กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้อง กลับไปหาเพื่อน กลับไปหามิตรสหายเก่าๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ก็ชาวราศีเมษดวงชะตาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ทำอะไรก็ อย่าประมาทนะคะ ก็หาเวลาไปไหว้พระนอนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ